พรมิหารสี่มันประกอบด้วยอะไรล่ะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าพรมิหารสี่ของพระวาสของโยมมันไม่มีมันไม่ครบอย่างความรักของหนุ่มสาวเนี่ยมันไม่ได้ความรักของพรมิหารสี่มันเป็นความเห็นแก่ตัวมันเกิดจากตัณหามันก็เลยมีปัญหาไงมันเกิดจากผลประโยชน์มันไม่ได้รักกันจริงหรอกลองขัดใจมันดูสิเดี๋ยวมึงใจไม่มีมันหลงไม่ใช่รักหลงยึดรักจริงไม่มี มันยามึงอย่าไปเชื่อมันลองมึงใจสิมันมีหัวใหม่โทษเขาก็ไม่ได้ไม่มีคนเลี้ยงเงาความรักของหนุ่มสาวมันประกอบด้วยตัณหามันไม่เจมผมวิหารสี่มันไม่ใช่เมจาเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาความรักของพ่อแม่กับลูกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่มีอุเบกขาไม่ได้เจมผมวิหารสี่มันก็เลยทุกข์กับลูกเวลาลูกทุกข์ก็ทุกข์อยู่ไม่เหมือนความรักของของครูบาอาจารย์ของพระอริยะเจ้าถ้ามีผมวิหารสี่เขาปฏิบู์อย่าบ้ารหันนะมันจะไม่ทุกข์ไงเพราะมีอุเบกขาเข้าใจไหม ลูกทุกคมนกันธรรมดาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความรักจริงๆเนี่ยมันเป็นภาษาที่จริงเนี่ยมันแค่ยึดแค่หลงมึงรักมากเท่าไหร่มึงก็ยังทุกข์มากเท่านั้นแหละเพราะมึงก็จะห่วงมากห่วงมากเพราะฉะนั้นเราจะตัดเราต้องตัดที่เราไม่ใช่ไปแก้ที่ใครแก้ที่ใจตัวเอง